สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ก็เจอหมู่บ้านปะการังจ้ะ โอ้โห เยอะมากเลย กำลังอ่อนๆ หนึ่งก้อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ก้อนจ้ะ บริเวณนี้เนาะ ว้าว เดี๋ยว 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 เอาก้อนน้อยก่อน มันมีโอกาสใหญ่กว่านี้จ้ะ แต่ถ้าเราอ่อนๆ เราจะได้กินอ่อนๆ จ้ะ แก่มากไปก็ไม่อร่อยจ้ะ สวยมาก โอ้ย มันเน่าแล้วจ้ะ เสียแล้วจ้ะ เสียดายกิน เสียดาย มาดูดอกนี้กันจ้ะ เน่าอีกไม่เยอะ เปื่อยแล้วจ้ะ ไม่ได้แล้วจ้ะ มาดูดอกนี้ดีกว่า มันเปื่อย เนี่ย อย่างนี้แข็งๆ จ้ะ ได้ ฝนมันตกหลาย ทำให้เห็ดปะการังเปื่อย สวย เอาไปยำกรุบกริบกรุบกริบเลยเลยจ้ะ อร่อยมากยำ ดินหลายโพดนะเนี่ย สองดอกนี้ มาดูกันว่าดอกใหญ่จะได้ไหม เสียดายเนาะ เปื่อย มันเปื่อยๆ อะ ด้ามยาวๆ แบบนี้เลยจ้ะ ตัดขามันออกอะ สวยๆ มาดูอีกสองดอกนี่จ้ะ ว่าจะได้ไหม อ้อว่าไม่ได้จ้ะ จับดูก่อนดีกว่าจ้ะ นี่ เปื่อยหมดเลยจ้ะ เสียดายเกิน คลิปนี้ก็ขอลาเลยจ้ะ บ๊ายบาย